สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาชวนทำขนมปังนะคะ ไส้สังขยาใบเตยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะมาให้แกะดูไส้นะคะเนี่ยค่ะ ไส้สังขยาใบเตยลาวาแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบไส้เยอะนะคะ ก็จะใส่เยอะๆแบบเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราไปเตรียมส่วนผสมในการทำกันได้เลยค่ะ เตรียมส่วนผสมครบแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราทำสังขยาใบเตยก่อนค่ะ เราใช้ไข่แดงนะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสองฟองค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สี่ช้อนโต๊ะหรือ หกสิบกรัมค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีให้ไข่กับน้ำตาลผสมเข้ากันดีค่ะ จากนั้นนะคะเราค่อยใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะหรือประมาณ สี่สิบกรัมค่ะ นี่นะคะ พอใส่นมข้นหวานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตีพอเขาผสมเข้ากันเล็กน้อยค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ ห้าช้อนโต๊ะหรือประมาณ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่สีผสมอาหารเพิ่มเล็กน้อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบสีผสมอาหารชอบสีธรรมชาติก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ เราค่อยใส่กะทิลงไปค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หรือประมาณ สิบช้อนโต๊ะได้ค่ะ เทให้หมดกล่องได้เลยค่ะ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างจนเขาเข้ากันดีค่ะ และเราก็เตรียมน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเราใช้ประมาณ ห้าช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ แบ่งใส่ครึ่งหนึ่งค่ะ เหลือไว้อีกครึ่งหนึ่งไว้ผสมกับตัวแป้งข้าวโพดค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างจนเขาเข้ากันดีค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ น้ำเปล่าส่วนที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะ แป้งข้าวโพดเราใช้ สองช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ หรือประมาณ ยี่สิบห้ากรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคนให้ตัวแป้งข้าวโพดนะคะ เขาละลายผสมกับน้ำเข้ากันดีแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ เนื้อก็จะเหมือนนมแบบนี้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ กรองสังขยาใบเตยหนึ่งรอบค่ะ ก่อนนำไปกวนนะคะ อันนี้เราใช้ไฟอ่อนในการกวนค่ะ เราก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ย้ำนะคะว่าใช้ไฟอ่อนค่ะ ก็ใช้เวลากวนไปสักพักนึงค่ะ ก็จะคนๆๆไปเรียบให้พอร้อนเล็กน้อยนะคะ พอร้อนเล็กน้อยนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ ค่อยใส่ตัวแป้งข้าวโพดที่เราผสมไว้เมื่อกี้ลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้เขาเดือดก็ได้นะคะ แค่พอร้อนๆค่ะ ก็ค่อยๆเทแป้งข้าวโพดลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ จนเขาผสมเข้ากันดีค่ะ จากนั้นก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะค่อยๆเริ่มเดือดค่ะ อันนี้พอเขาเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะทำการกวนจนเขาไม่มีฟองอากาศก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ เนื้อเริ่มเนียนแล้วก็เดือดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ เนื้อที่ได้เขาก็จะเนียนประมาณนี้ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ แล้วก็เราก็จะเทใส่ชามพักไว้ค่ะ เราจะพักไว้ให้เขาเย็นพักไว้นอกตู้เย็นก็ได้ค่ะ เอาแค่พอเขาหายร้อนก็พอค่ะ ก็ห่อด้วยพลาสติกและพักไว้ได้เลยค่ะ หรือใครจะเทใส่กระปุกก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเรามาทำส่วนของตัวขนมปังได้เลยค่ะ เราเตรียมน้ำตาลทรายค่ะ สามช้อนโต๊ะหรือ สี่สิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยยีสต์ค่ะ เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะหรือประมาณ ห้า กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นยีสต์หวานค่ะ และก็จะตามด้วยนมสดนะคะ เราใช้ เจ็ด ช้อนโต๊ะหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้า กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยไข่ไก่นะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ จำนวนหนึ่งฟองตอกลงไปได้เลยค่ะ และเราก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันค่ะ สำหรับใครที่นวดมือก็เนี่ยค่ะ ใส่ของเหลวแบบของเรานะคะ ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่แป้งขนมปังลงไปค่ะ แป้งขนมปังเราใช้ สิบห้า ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบห้า กรัมค่ะ และก็ตามด้วยเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะก็จะทำการนวดแป้งเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ ถ้าใครนวดมือนะคะ ก็นวดพอตัวแป้งเขาจับตัวกันก็พอค่ะ จากนั้นค่อยใส่เนยสดลงไปค่ะ สาม ช้อนโต๊ะหรือ สี่สิบห้า กรัมค่ะ ถ้านวดเครื่องเราก็จะนวดต่อไปประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ สำหรับใครที่นวดมือนะคะ เรานวดให้เขาแค่พอขึงเป็นแผ่นฟิล์มได้ แล้วก็ไม่เหนียวติดมือก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาของเราค่ะ เนื้อที่ได้นะคะ เราก็จะขึงเป็นแผ่นฟิล์มบางๆแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะนำตัวขนมปังนะคะ ไปแบ่งได้เลยค่ะ อันนี้ก็ชั่งน้ำหนักรวมแล้วก็หาจำนวนก้อนที่เราต้องการจะแบ่งได้เลยค่ะ อันนี้เราทำทั้งหมด สิบสอง ก้อนค่ะ ก็จะขึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมถ้วยฟอยล์ค่ะ ตัวนี้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ สามสองหนึ่งเก้า ค่ะ และก็พิมพ์ขันข้าวนะคะ เป็นเบอร์แปดค่ะ วางตัวขนมปังลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆวางให้เขาจนเสร็จหมดเรียบร้อยได้เลยค่ะ พอวางเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการพักแป้งไว้ค่ะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เขาขึ้นฟูค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมาเจอกันค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลานะคะ ตัวขนมปังก็จะขึ้นฟูประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้นมข้นจืดนะคะ แบบนี้ค่ะ ทาให้ทั่วตัวขนมปังนะคะ ก่อนนำเข้าอบค่ะ หน้าเขาจะได้ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ก่อนอบก็อย่าลืม หมายถึงว่าหลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทาด้วยนมข้นจืดแบบนี้ด้วยค่ะ หน้าเขาจะได้เงาๆค่ะ พอทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ อบไฟบนล่าง หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้เวลาในการอบคือ สิบห้า นาทีค่ะ เราก็จะรอจนครบเวลาได้เลยค่ะ พอครบเวลาเอาออกจากเตาอบร้อนๆก็จะทาด้วยนมข้นจืดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอทาเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าเขาก็จะเงาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเรามาเจาะรูค่ะ ใช้ตะเกียบในการเจาะรูแบบนี้ค่ะ เพื่อที่ทำการใส่ไส้ค่ะ นี่นะคะ ก็จะเจาะรูประมาณนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปดูไส้สังขยาของเรานะคะ เราก็จะตักใส่ถุงบีบได้เลยค่ะ ตัวนี้ไส้สังขยาเราก็จะเย็นพอดีแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะทำการบีบใส่ตัวขนมปังของเราได้เลยค่ะ บีบเยอะน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ตัวไส้สังขยานะคะ ถ้าจะกินค่อยบีบใส่นะคะ เพราะว่าไส้สังขยาเขาก็จะเสียง่ายนะคะ ก็คือเก็บได้ไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ก็เวลาจะกินเราค่อยบีบใส่นะคะ ตัวไส้สังขยาเราเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขนมปังไส้สังขยาใบเตยของเราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ